แม่แต่มันก็ไม่เท่าไหร่แล้ว แม่ไม่ค่อยมีเลย
เนี่ยสองสามตัวเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เนี่ยต้องแอ่งน้ำเนี่ย
นี่ลูกช่อนเนี่ยแม่
อืม
ท้ายๆก็จะเป็นลูกช่อนละ
ไปไหนมาแล้วเนี่ยเอาไปไหนมาแล้วเนี่ยเอาไปไหนมาแล้วเนี่ยเอาจุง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 เนี่ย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  เนี่ยข้าวเนี่ยข้าวเนี่ย
หมักนี้ไม่ชอบเล่นเพื่อน แม่ตอนนี้มันจะ
ไปก็ไปก็
เบาแล้วป่า
ไปขึ้นก่อนละ
ไม่มีแล้วป่า ไป
เดี๋ยวขึ้นมาเอาข้างหลัง
แม่ถ้าหนู แกล้งทำลื่นหงายท้อง
จะกดได้ป่า
หนูจะได้คอนเทนต์
เดินพุ่มพามไหม
มันไม่พุ่มพามแล้วแม่ด้วยนี่เนี่ย ไอ้นิน ไอ้เงิน แม่ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเลาะปลาบ้างนะ เลอะเทอะหมดแล้ว
ไล่นี่ไปกันนะไล่ฝานี่ไป ไปตะล่อมตะล่อมไปค่ะ
เลอะหมดแล้วเปื้อนหมดแล้วไม่ไหว นั่งเปื้อนหมดแล้วไม่น่ะ
ตะล่อมแล้วไล่ปลาลงไปนู่น
หนักหนักหนัก มองตาไม่เห็นตอนนอก ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวปลามานี่ก็ กลับด้วยทั้งนั้นอ่ะ พอแล้วทั้งข้างล่างอ่ะ เนี่ย คู่เลย
แม่เปิดตา
เนี่ยเปิดท้ายใส่ถุงเลย ตะล่อมมากระติกออกก่อน เอากระติกออกก่อน
อืม
แล้วดึงนั่นกระติก
อืมมาตวง เทมันทั้งที่ย่างนี้ก่อนนะแม่ ค่อยไปล้างนะ
อืม เทไป หมุนไปข้างล่างแล้วหกแล้วหก
แม่มันสีแดงอยู่ปะน่ะ
ดู
ใส่ไว้เหมือนเดิม
อืม
อันนี้ปล่อยไว้
เอามาไหนอีกมาไหนเออ มาได้แน่น เดี๋ยวหลุด ฝาไปหมดเอ้ยทำให้เด็กดิ
เก็บ
เอ๊ะเอ๊ะเงินกระตุกดิ
นี่แหละ
เดี๋ยวก็โดนดุอีกแล้ว
โอ้ยแน่นนะแม่
ไปทำเงินอย่างนั้นอ่ะ
ไป ไปจับตรงนี้ตัวงดิ
ก้น นู่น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 เห็น
หมดฤทธิ์ละ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไง สองตัวไม่ ไป
มัดเงินกระตุกไง
ไปดิ มานี่แม่ ไม่เห็นปลา เมื่อยแล้ว เดี๋ยวดิ แต่เวนกล้องอย่างนั้นดิ แม่เราไปแกว่งน้ำที่ไหนที่บ้านเหรอ
ล้างบ้าง
หมดแล้วไอ้เงิน หน้าตาเปื้อนหมดแล้ว แม่นี่มาถ่ายซูมมาที่ปลาดิ ดูให้เงินลุ้น อืม แม่เนี่ย เฮ้ยอย่าไปกิน อุ้ย ปลา แดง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 ปลาในนา แม่ถ่ายมาที่นาข้าวดิ แม่ แม่ถ่ายมาที่นาข้าว อุ้ยแม่หมอไอ้ท่านไอ้ท่านไอ้ท่าน
เดี๋ยวนี่หกหมดอีกเดี๋ยวนี่หกหมดอีก
แม่ช่อนไอ้ช่อนไอ้ช่อนอึ๊บนี่แฮ่แฮ่อุ้ย อุ้ย มันเข้าตา อืม
นั่งลุ้นกันนะแกสองตัว
นู่นแม่ไอ้หมอนอนขวางทาง
สองตัวมันชอบเข้ากล้อง
ตรงมาแล้วดิ นี่ไอ้ช่อนเนี่ย ไม่ค่อยมีแล้วแม่ ไม่มีแล้วเนี่ย
พักพัก
หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะแม่เฮ้ยมาชนตัวตัวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจับตัว
ไป
หมดแล้ว
มัด
มามานี่แล้ว แม่มาดูปลาดิ เห็นแล้วนะแม่
มาเร็ว
แม่มาถ่ายใกล้ๆดิ เร็ว มาเร็ว มาไว มา มามา มาที่แม่ถ่ายมาดิแม่ใช่ไหมตัวเงาไปสองตัวเลย เดี๋ยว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  เนี่ยปลามาแท้ๆเลย แม่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนสองตัวนี้เงินเงินเงิน ไปแก้ว
แม่มันกำลังมา แม่มาตัวเงาเดี๋ยวรอตัว กำลังมา นี่ ไม่เห็นแม่ ไอ้ไงเลย
มานินไปเข้ากล้องนินไปหาเงินให้ไป
เอ๊ะ เอ๊ะดูแม่มาตรง นี่ เนี่ยเห็นไหม เห็นปลาไหม มันชน ไป หมดแน่เลย
นะครับ
หมดแล้ว แม่มาถ่ายดิ
เพื่อนผมผมเพื่อนมาแล้ว
แม่มาถ่ายเลย มาเร็ว อันนี้เล่นกัน
ขึ้นมาขึ้นมา ลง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 
เละแล้ว
ขึ้นมา เดี๋ยวขับรถไม่ได้หมุนอย่างนั้นอ่ะ เออ เล่นอะไรอย่างนั้น
ลุงลาม แม่หนูไปลงน้ำก่อน ลงไหนได้ แม่ตัดกล้องก่อน